ครั้งนี้กำลังยิง ad ให้กับตัวแทนนะครับ ตัวแทนในทีมของเรานะครับ คืออตัวแทนท่านนี้ ต้องการต้องการจะยิง ad ในจังหวัดเดียวนะครับ ทีนี้ประชากรที่ Facebook คำนวณได้มาทั้งหมดเนี่ย ชายกับหญิงรวมกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนนะครับ ประมาณ เจ็ดแสนกว่านะครับ อันนี้ชายกับหญิงรวมกันนะครับ และตอนนี้พยายามที่จะทำให้ ad ถูก ad ควรจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ อ่า อันนี้เราคุยแต่เรื่อง ad เราไม่คุยวิธีการปิดการขายต่างๆนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดอีกมากมาย ทีนี้ ผมจะ clone ad นะครับ clone ad ก็คือ clone ad ที่ดีอยู่แล้วนะครับ โดยการสร้างซ้ำ สร้างซ้ำ อ่าโอเค นะครับ เนี่ย clone ad มาโอเค ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ยิงแบบข้อความนะครับ เปิดหมดนะครับ Advantage Plus นะครับ กระจายงบประมาณ งบประมาณต่อวัน โอเค กลุ่มเป้าหมายเดิมนะครับ กลุ่มเป้าหมายเดิม รูปเดิม แล้วก็ กดเผยแพร่ นะครับ เพราะแอดตัวเดิมเนี่ย เริ่มอ่ะผมผมจะไม่ให้มันเกิน ข้อความละร้อยอ่ะนะครับ ผมจะปรับใหม่เลยนะ เพราะว่า ไอเพจของผมเองเนี่ย ผมจะยิงประชากรเยอะกว่านี้นะครับ ก็คือเป็นล้าน ล้านสองอะครับ มันทำให้มีโอกาสทำให้ข้อความถูกลง นะครับทำให้ข้อความนั้นถูกลงอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ มันก็จะทำให้การปิดการขายแต่ละเดือนเนี่ย เขาเรียกว่าสบายชิวๆมี สบายครับสำหรับธุรกิจ ที่ผมทำอยู่นะครับ ผมจะไม่ค่อยอยากบอกว่าทำอะไรนะครับ สนใจก็ทักเข้ามา เพราะว่า ถ้าไม่ใช่ตัวแทนหรือทีมที่มาสมัครกับผม ผมจะไม่บอกนะครับ และจะไม่ทำให้นะ ถ้าจะมาเรียนก็คือ ห้าหมื่นอัพอะถึงจะสอนนะครับ เพราะว่าเดือนเดียวก็หาได้แล้วนะ ห้าหมื่นเดือนเดียวก็หาได้แล้วนะครับ ในธุรกิจนี้ แล้วก็ลูกค้าบางครั้งทำครั้งเดียวอ่ะแต่ต้องจ่ายตลอด นะครับ ต้องจ่ายตลอดในธุรกิจนี้นะ ไม่ใช่ว่าขายครั้งเดียวจบไม่ใช่นะครับ ขายครั้งเดียวแล้วลูกค้าต้องจ่ายตลอดนะอ่าแต่มันมีเทคนิคมีอะไรแบบที่คุณจะต้องทำมันมีเทคนิคของมันอยู่ นะครับ ซึ่งผมทำมาตั้งแต่ทำ ทำไม่เป็นอ่ะจากศูนย์อ่ะ แบบเจ็บเจ็บจริงอะนะครับ แล้วก็ทำจนแบบว่าทุกกระบวนท่าอะทำได้ทำได้หมดแล้วนะครับ อ่ะโอเค เผยแพร่แล้วกดออก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เราโคลนมาใหม่ นี่ มันรอประมวลผลอยู่นะครับ ผมก็จะไปสร้างอีกชุดหนึ่ง อันนี้แคมเปญนี้นะครับ ผมจะสร้างอีกชุดหนึ่งเพื่อมาแข่งกัน ซี บี โอ ผมจะทำ ซี บี โอ ผมจะทำ ซี บี โอ นะครับ แต่ผมจะใช้รูปเดิมเพราะรูปนี้อ่ะเป็นรูปที่ดีที่สุดในตอนนี้ ที่มีการเข้าถึงดีที่สุดแล้ว ผ่านการ test ad มาแล้วนะครับ ผ่านการ test ad มาแล้ว ผมจะเปลี่ยนแค่กลุ่มเป้าหมาย โอเค นี่สร้างซ้ำขึ้นมาปุ๊บ ผมจะเปลี่ยนแค่กลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้มันทำการแบบว่า เห็นไหม กลุ่มเป้าหมาย เจ็ดแสน ถึง แปดแสนสี่ นะครับ แต่ผมก็มันก็พอได้ แต่ว่าต้องรอดูว่า ad จะถูกลงถึง สี่สิบห้าสิบ บาทไหมนะครับ เพราะว่ามันก็ยังคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับ อ่า คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะสำหรับธุรกิจนี้นะครับ จากสถิติที่ผมยิงมานะ ต้อง แปดเก้าแสนถึงล้านอ่ะ ล้านขึ้นอ่ะนะครับ ให้กว้างหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ยอมแพ้ เราจะทดสอบจนกว่าจะเจอนะครับ ไม่เจอเราก็มีวิธีอื่น เรามีวิธีอื่นครับ อันนี้มันยิงแต่จังหวัดเดียวนะครับ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ไงนะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็จะยิงยิงแบบวิธีอื่นได้นะครับ ยิงไปหลายๆจังหวัดก็ได้ ยิงทั้งประเทศก็ได้ แต่ยิงทั้งประเทศมันมีข้อเสียนะครับ มันมีข้อเสียอยู่ในบางธุรกิจ โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย จากทุกเพศทุกวัย ผมจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มนี้จะยิงเฉพาะผู้หญิง เพื่อให้เขาแข่งกัน Advantage Plus โอเค นะครับ โอเค นี่เห็นไหม มีสอง อันนี้คือเขาเรียก ซี บี โอ มันเป็นฉบับล่างอยู่ เดี๋ยวผมจะต้องกดเผยแพร่ก่อน กดเผยแพร่ ปั๊บ กดเผยแพร่ โอเค นะครับ เรียบร้อย นี่กำลังประมวลผลกับอยู่ตรวจสอบอยู่นะครับ ก็คือรอให้แอดตัวนี้นะครับ ประมวลผลเสร็จ และเขาจะวิ่งแข่งกัน แล้วก็มาดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งนะครับ เท่ากับตอนนี้เปิดอยู่สองตัว นะ เปิดเปิดตัวนี้ ตัวนี้มันวิ่งอยู่ นะครับ วิ่งอยู่ ตัวนี้โคนมาใหม่ มา test ใหม่ เห็นไหม โอ้ยมันมีวิธีเยอะ มันมีวิธีเยอะแต่ว่า ถ้าทำมานานๆจะรู้ว่าเฮ้ยจะต้องลองวิธีนี้ วิธีนี้ไม่ดีเฮ้ยใช้วิธีนี้ วิธีนี้ไม่ดีใช้วิธีนี้ นะครับ มันทำได้หลายวิธีอะนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเป็นวิธีเดียวแล้วมันจะไปรอดนะครับ อันนี้ทำเราทำได้หลายวิธีอะนะครับ ผมทำได้หลายวิธี อันนี้อย่างอันเนี้ย ถ้าปรับกลุ่มสูงสุดแล้วคนมันน้อยไป ad ก็ยังแพงอยู่ เปลี่ยนรูปแล้ว test ad แล้วก็ยังแพงอยู่นะครับ แสดงว่าแต่เพจอื่นเนี่ยถูกนะครับ แสดงว่าเขายิงอาจจะเป็นเพราะจำนวนคนในจังหวัดนั้นน้อยเกินไป ก็ต้องขยายจังหวัดออกนะครับ ก็ต้องเพิ่มจำนวนประชากรโดยการเลือกจังหวัดและหลายจังหวัดเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยยิง คน สองสาม ล้าน สิบ ล้านอย่างเงี้ย ข้อความก็มีสิทธิ์จะถูกลงกว่า เพราะว่า เอ ไอ Facebook มันวิ่งไปหาคนที่กำลังเล่นในขณะนั้นได้เยอะกว่านะ ถึงจำนวนประชากร Facebook จะบอกว่าฉัน รู้ว่ามีคนเล่น แปดแสน แต่ว่าคนสนใจในสินค้านั้นในเวลานั้นอ่ะมัน ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันในนั้นณเวลานั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของสถิติ เป็นเรื่องของข้อมูล เป็นเรื่องของ logic แหละนะครับ เป็นเรื่องของ logic กับเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อมูลข้อมูลล้วนๆนะครับ ข้อมูลล้วนๆนะครับ และประสบการณ์